สวัสดีครับ วันนี้เรามีเอกสารที่น่าสนใจมากมาคุยกันคือ เรื่องอัลกอริทึมครับ แต่ที่พิเศษคือมันมาจากเอกสารประกอบการเรียนของน้องๆป .สี่ เลยนะ
ค่ะ ฟังดูเหมือนจะง่าย ๆ นะคะ
ใช่ครับ ตอนแรกก็คิด เอ๊ะ จะง่ายไปไหม แต่เป้าหมายเราวันนี้คือจะมาลองเอมเจาะลึกกันดูว่า ไอ้หลักการพื้นฐานจากเอกสารป .สี่ เนี่ย มันเชื่อมโยงกับเรื่องรอบตัวเรายังไงบ้าง
อืม ก็น่าสนใจมากค่ะ เพราะจริง ๆ คำว่าอัลกอริทึมเนี่ย คนมักจะนึกถึงคอมพิวเตอร์หรืออะไรยาก ๆ ใช่ไหมคะ แต่จริง ๆ แก่นของมันเลยคือเรื่องกระบวนการคิด การวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งมันเป็นทักษะที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว แบบว่าบางทีก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ในเอกสารป .สี่ เนี่ยเขาอธิบายอัลกอริทึมว่ายังไงบ้างครับ เขาบอกว่ามันคือชุดคำสั่งหรือเออขั้นตอนที่มันต้องชัดเจน แล้วก็เรียงตามลำดับ
ค่ะ
เพื่อจะแก้ปัญหาหรือว่าทำงานให้เสร็จตามเป้าที่เราวางไว้
เหมือนเป็นสูตรเลยนะคะ
ใช่ใช่ เหมือนสูตร หรือวิธีทำอะไรแบบนั้นเลย ต้องเป๊ะเป๊ะหนึ่งสองสามสี่ลำดับสำคัญมาก ไม่งั้นผลอาจจะไม่เหมือนเดิมคำสำคัญที่เขาเน้นก็คือ ขั้นตอนกับลำดับเนี่ยแหละครับ
การเน้นเรื่องความชัดเจนกับลำดับนี่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพราะถ้าขั้นตอนมันกำกวม หรือว่าลำดับมันผิดไปนิดเดียวเนี่ย ผลลัพธ์ก็อาจจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการเลย
ครับ จริงด้วย
หลักการง่ายๆ แค่นี้เองค่ะ ที่ช่วยให้ผลลัพธ์มันน่าเชื่อถือ แล้วก็มีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ๆ เลย
โอเค พอเข้าใจแล้วว่ามันคืออะไร แล้วมันสำคัญกับชีวิตประจำวันเรายังไงบ้างครับ ในเอกสารป .สี่ เขาว่าไงบ้าง
เอกสารบอกว่ามันช่วยให้เราทำงานเป็นระบบเป็นระเบียบมากขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็มีประสิทธิภาพ ประหยัดเวลาด้วย คือไม่ต้องมานั่งคิดว่า เอ๊ะจะทำอะไรก่อนดีอะไรหลังดี
ใช่ค่ะ ลดขั้นตอนการตัดสินใจซ้ำ
แล้วก็ยังทำให้คนอื่นเข้าใจตรงกันด้วย ถ้ามีขั้นตอนชัดเจน ใคร ๆ ก็ทำตามได้ผลเหมือนกัน
ๆ เขาถามทิ้งท้ายไว้ด้วยนะว่า ถ้าไม่มีขั้นตอนพวกเนี้ย ชีวิตจะวุ่นวายขนาดไหน
เจน หรืออัลกอริทึมเนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจของการลดข้อผิดพลาด
อ๋อ ครับ
แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในระบบงานที่มันใหญ่ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเอ่อโรงงาน การบริหารลูกค้า หรือแม้แต่โปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆ
จริงด้วยสิครับ
พอมีกระบวนการที่แน่นอน มันก็ช่วยให้ผลลัพธ์มันสม่ำเสมอ คาดการณ์ได้
แสดงว่าหลักการเดียวกันเป๊ะเลย แล้วในเอกสารป .สี่ เขามีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆไหมครับ
มีค่ะ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่บอกว่าง่ายมากแต่ตรงประเด็นสุดๆเลย
อย่างเช่น
อย่างเช่นอัลกอริทึมการแปรงฟันไงคะ
แปรงฟัน
ใช่ค่ะ ก็มีขั้นตอนหยิบแปรง หยิบยาสีฟัน บีบยาสีฟันใส่แปรง แปรงฟันให้ทั่วๆ บ้วนปาก แล้วก็ล้างแปรงเก็บแปรง
โอ้โห ง่ายขนาดนั้นเลย
หรืออีกตัวอย่างคือต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อันนี้เห็นภาพเลยครับ ยิ้ม
ก็ฉีกซอง ใส่เส้น ใส่เครื่องปรุงในชาม ต้มน้ำให้เดือด เทน้ำร้อนลงไป ปิดฝา รอ สาม นาที แล้วก็เปิดฝา คนๆ กินได้เลย
พอฟังแบบนี้ เออ มันก็คือลำดับขั้นตอนที่เราทำกันอยู่แล้วนี่นาไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย
ถูกต้องค่ะ ตัวอย่างง่ายๆ พวกนี้ มันแสดงองค์ประกอบพื้นฐานที่สุดของอัลกอริทึม ก็คือลำดับหรือ sequence ได้ชัดเจนมาก แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ แค่หลักการพื้นฐานเรื่องลำดับขั้นตอนง่าย ๆ แบบนี้เนี่ยแหละค่ะ พอมันถูกเอาไปต่อยอด ขยายสเกลขึ้น มันก็กลายเป็นรากฐานของระบบที่ซับซ้อนมากๆ ได้เลย
อย่างเช่น
ก็อย่างที่แอปนำทางในมือถือแนะนำเส้นทางให้เรา หรือเวลาโซเชียลมีเดียเลือกข่าวมาให้เราเห็นนั่นแหละค่ะ พื้นฐานก็มาจากเรื่องลำดับการตัดสินใจอะไรแบบนี้ทั้งนั้น
เข้าใจละครับ แสดงว่าจริง ๆ มันมีอะไรมากกว่าแค่การเรียงลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สินะครับ ในเอกสารมีพูดถึงองค์ประกอบอื่นอีกไหมครับ
มีอีกสองส่วนสำคัญที่เขาพูดถึงค่ะ คือเรื่องการตัดสินใจหรือ selection
การตัดสินใจ
ใช่ค่ะ คือการเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ เช่น ถ้าฝนตก อันนี้คือเงื่อนไข ก็ให้ไปหยิบร่มมากาง อันนี้คือการกระทำ
อ๋อ มีเงื่อนไขเข้ามาเกี่ยว
ค่ะ หรือถ้าดูแล้วอีเมลฉบับนี้เหมือนสแปม เงื่อนไข ก็ให้ย้ายไปที่ถังขยะ การกระทำ
ครับครับ
แล้วก็อีกอย่างคือการทำซ้ำหรือ repetition ค่ะ
ทำซ้ำ
ก็คือการทำขั้นตอนเดิมวนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงเงื่อนไขที่กำหนดให้หยุด
อ๋อ เช่น
เช่น ล้างจานไปเรื่อยๆ ทำซ้ำจนกว่าจานในอ่างจะหมด เงื่อนไขให้หยุด หรือแปรงฟันทำซ้ำจนรู้สึกว่าสะอาดแล้ว เงื่อนไข
โห แสดงว่าจริง ๆ มีแค่ สาม อย่างนี้เองเหรอครับ ลำดับ การตัดสินใจ แล้วก็การทำซ้ำ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนตัวต่อเลโก้พื้นฐานเลยนะ ที่เอาไปสร้างอะไรซับซ้อนขึ้นมาได้
ถูกต้องเลยค่ะ การที่มีการตัดสินใจกับการทำซ้ำเพิ่มเข้ามานี่แหละ ที่ทำให้อัลกอริทึมมันแบบว่า มีความสามารถมากขึ้น มันรับมือกับสถานการณ์ที่หลากหลายที่เปลี่ยนแปลงไปได้ ไม่ใช่แค่เดินตามทางตรงๆ อย่างเดียว มันยืดหยุ่นขึ้น แก้ปัญหาซับซ้อนได้มากขึ้นเยอะเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับ งั้นสรุปจากที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยอัลกอริทึมแม้จะฟังดูเป็นศัพท์เทคนิคมาก ๆ แต่จริง ๆ แล้วแก่นของมันก็คือ การวางแผนเป็นขั้นตอนที่ชัดเจน หรือลำดับ
ค่ะ
แล้วก็มีการเลือกทำตามสถานการณ์ คือการตัดสินใจ
ใช่ค่ะ
และความสามารถในการทำอะไรซ้ำๆได้ คือการทำซ้ำ
ค่ะ ครบเลย
หลักการง่ายๆ จากเอกสารป .สี่ นี่แหละ ที่จริง ๆ มันแฝงอยู่ในแทบทุกอย่างที่เราทำเลย ช่วยให้ชีวิตเป็นระบบ